สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Car Master Pro วันนี้ผมมาจะพาทุกคนออกจากโลกของรถยนต์ที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ แล้วไปทำความรู้จักกับสุดยอดเครื่องบินรบที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก และยังถูกยกย่องว่าเป็นเจ้าแห่งท้องฟ้าที่แทบไม่มีคู่ต่อกร นั่นก็คือ F-22 Raptor เครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ ห้า ที่ออกแบบโดยบริษัท Lockheed Martin ของสหรัฐอเมริกา ต้องบอกเลยว่าเครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่สวยงามล้ำยุค แต่ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีลับสุดยอดที่หลายประเทศทั่วโลกต่างใฝ่ฝันอยากจะครอบครอง แต่ก็ไม่สามารถมีได้เพราะรัฐบาลสหรัฐอเมริกาออกกฎหมายห้ามส่งออกโดยเด็ดขาด นั่นทำให้ F-22 กลายเป็นหนึ่งในอาวุธที่มีค่าและทรงพลังที่สุดของกองทัพอากาศสหรัฐในปัจจุบัน ถ้าเรามองจากภายนอกหรือรูปลักษณ์ของ F-22 สิ่งแรกที่สะดุดตาก็คือการออกแบบที่เน้นความล่องหนหรือ stealth ตัวเครื่องถูกออกแบบให้ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์มากที่สุด ลำตัวมีเส้นสายที่คมกริบดูมุมเอียงแปลกตาไปจากเครื่องบินยุคก่อนก่อนปีกของมันเป็นแบบปีกสามเหลี่ยมกว้าง ผสมผสานกับหางดิ่งคู่ที่เอียงออกไปด้านข้างเล็กน้อย รูปทรงทั้งหมดถูกออกแบบให้คลื่นเรดาร์สะท้อนกระจาย ไม่ย้อนกลับไปยังเครื่องตรวจจับ นี่คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ F-22 สามารถบินเข้าไปโจมตีได้โดยที่ศัตรูแทบไม่สามารถตรวจจับได้ทันเวลา ขนาดตัวเครื่องของ F-22 นั้นจัดว่าใหญ่พอสมควรความยาวประมาณ สิบแปดจุดเก้า เมตร ปีกกว้างราว สิบสามจุดหก เมตร และสูงประมาณ ห้าจุดหนึ่ง เมตร น้ำหนักเปล่าอยู่ที่ราว สิบเก้า ตัน แต่เมื่อเติมเชื้อเพลิงเต็มและติดตั้งอาวุธพร้อมรบจะมีน้ำหนักรวมถึง สามสิบแปด ตันถึงจะหนักมากแต่ก็ยังคงความคล่องตัวสูงเกินคาดเพราะมีเทคโนโลยีขับเคลื่อนสุดล้ำ ถ้ามองใกล้ๆจะเห็นรายละเอียดที่บอกเล่าถึงความพิถีพิถันในการออกแบบทุกชิ้นส่วนตั้งแต่ช่องลำเลียงอาวุธใต้ลำตัวที่ปิดเรียบเสมอไปจนถึงการเคลือบผิวพิเศษที่ช่วยดูดซับสัญญาณเรดาร์และลดความร้อนจากเครื่องยนต์ ทุกอย่างล้วนมีเป้าหมายเดียวคือทำให้ F-22 เป็นเครื่องบินที่ศัตรูแทบมองไม่เห็นทั้งด้วยเรดาร์และด้วยตาเปล่า ห้องนักบินหรือภายในของ F-22 ก็ล้ำยุคไม่แพ้กันเมื่อก้าวเข้าไปจะพบกับบรรยากาศที่แตกต่างจากเครื่องบินยุคเก่าโดยสิ้นเชิงแผงควบคุมถูกออกแบบเป็นระบบ Glass Cockpit ใช้จอแสดงผลแบบ Multi-Function แอล ซี ดี หลายจอแทนมาตรวัดแบบเข็มดั้งเดิม ทุกข้อมูลการบินระบบเรดาร์ข้อมูลจากเซ็นเซอร์และการควบคุมอาวุธถูกแสดงผลแบบบูรณาการเพื่อให้นักบินเข้าถึงได้ง่ายที่สุด พวงบังคับเป็นแบบ side stick ติดตั้งอยู่ด้านข้างไม่ใช่ตรงกลางเหมือนเครื่องบินเก่าๆเพื่อให้พื้นที่ด้านหน้าดูกว้างขึ้นและใช้งานสะดวกยิ่งขึ้น เก้าอี้นักบินเป็นแบบรุ่นใหม่ที่มีระบบดีดตัว เอ ซี อี เอส ไอ ไอ Ejection Seat ซึ่งเชื่อถือได้สูงมากและถูกทดสอบมาแล้วในสถานการณ์จริงมากมาย ตัวห้องนักบินเองถูกออกแบบให้มีทัศนวิสัยกว้าง สามารถมองเห็นได้เกือบรอบทิศทางโดยไม่มีโครงเหล็กมาบดบัง นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกัน เอ็น บี ซี สำหรับสู้รบในสภาพแวดล้อมที่มีนิวเคลียร์ เคมีหรือชีวภาพเพื่อให้นักบินยังสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างปลอดภัยแม้ในสถานการณ์เลวร้ายที่สุด เมื่อพูดถึงสมรรถนะหรือ performance ของ F-22 ต้องบอกเลยว่านี่คือจุดที่ทำให้มันถูกยกย่องว่าเป็นสุดยอดแห่งเครื่องบินรบ F-22 ใช้เครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่ง หนึ่ง เก้า พี ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์ศูนย์ จำนวน สอง เครื่องซึ่งเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนที่มีระบบ Thrust Vectoring หรือการบังคับทิศทางแรงขับผ่านหัวฉีดทำให้เครื่องบินสามารถเคลื่อนไหวได้ในลักษณะที่เครื่องบินทั่วไปทำไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวกลับในมุมแคบ การเปลี่ยนทิศทางกระทันหัน หรือการบินชะลอแบบเกือบหยุดนิ่งกลางอากาศ ลักษณะเหล่านี้มอบความได้เปรียบมหาศาลในการต่อสู้ระยะประชิด ความเร็วสูงสุดของ F-22 อยู่ที่ประมาณแมค สองจุดสองห้า หรือราวๆ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสิ่งที่เหนือกว่าคือมันสามารถทำ supercruise ได้หมายความว่าสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ afterburner ซึ่งช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและทำให้ไม่ถูกตรวจจับจากความร้อนที่สูงเกินไป ระยะปฏิบัติการบินอยู่ที่ประมาณ สามพัน กิโลเมตร และสามารถบินขึ้นไปถึงเพดานสูงสุดกว่า สองหมื่น เมตร ระบบอาวุธของ F-22 ก็น่าสนใจไม่น้อยอาวุธหลักถูกเก็บอยู่ในช่องภายในลำตัวเพื่อรักษาความล่องหน แต่ก็สามารถติดตั้งเพิ่มภายนอกได้หากต้องการพลังยิงมากขึ้น ภายในบรรทุกจรวด เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม และ เอ็ม เก้า Sidewinder สำหรับการต่อสู้ทางอากาศรวมถึงปืนกลอัตโนมัติ เอ็ม หกสิบเอ็ด เอ สอง ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรที่ยิงได้เร็วถึง หกพัน นัดต่อนาที นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกระเบิดนำวิถีแม่นยำสูงสำหรับการโจมตีภาคพื้นได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินที่ครบเครื่องทั้งการครองอากาศและโจมตีเป้าหมายบนพื้นดิน อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบ Avionics และเซ็นเซอร์ขั้นสูง F-22 ใช้เรดาร์ and เอ พี จี เจ็ดสิบเจ็ด ที่สามารถตรวจจับศัตรูได้ในระยะไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร และยังมีระบบ Data Link ที่ทำให้นักบินสามารถสื่อสารและแชร์ข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่นแบบเรียลไทม์ เทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้ F-22 รู้ตำแหน่งของศัตรูก่อนที่ศัตรูจะรู้ตัวเสียอีก นี่คือเหตุผลที่หลายคนบอกว่า F-22 ไม่เคยแพ้ในการจำลองการรบเลยแม้แต่ครั้งเดียว ทีนี้มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้ การพัฒนา F-22 ใช้งบประมาณสูงมหาศาลรวมกว่า หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ โดยแต่ละลำมีต้นทุนราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ แต่ถ้ารวมค่าใช้จ่ายในการวิจัยและการดูแลรักษา ราคาที่แท้จริงอาจสูงถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่แพงที่สุดในโลก ปัจจุบันกองทัพอากาศสหรัฐมีใช้งานอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ ลำ และไม่มีการผลิตเพิ่มแล้วเพราะต้นทุนสูงเกินไป แต่แม้จะหยุดสายการผลิต F-22 ก็ยังคงเป็นเครื่องบินที่หลายประเทศอยากได้ แต่ก็ไม่สามารถซื้อได้เพราะถูกห้ามส่งออกอย่างเด็ดขาด ความคุ้มค่าของ F-22 จึงไม่ได้อยู่ที่จำนวนแต่เป็นความสามารถที่ล้ำหน้าจนทำให้ศัตรูไม่กล้าเผชิญหน้าโดยตรง หลายกองทัพเลือกที่จะลงทุนในเทคโนโลยีป้องกันหรือพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ๆเพื่อตอบโต้แต่จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีเครื่องบินขับไล่รุ่นไหนที่สามารถทดสอบหรือพิสูจน์ได้ว่ามีประสิทธิภาพเหนือกว่า F-22 อย่างแท้จริง สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือแม้ว่า เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ จะถูกสร้างขึ้นภายหลังและถูกโฆษณาว่าทันสมัยกว่า แต่ก็ยังมีหลายคนเชื่อว่าในแง่การรบอากาศสู่อากาศแบบ dogfight นั้น F-22 ยังคงเป็นเครื่องบินที่ไม่มีคู่ต่อกร เพราะความคล่องตัวและสมรรถนะที่ออกแบบมาเฉพาะเพื่อครองอากาศอย่างแท้จริง เมื่อเรามองย้อนกลับไปจะเห็นว่า F-22 Raptor ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเหนือชั้นทางเทคโนโลยีและการทหารของสหรัฐอเมริกาในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมา แม้ว่าจะมีข้อโต้แย้งว่ามันมีราคาสูงเกินไปและจำนวนไม่มาก แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ F-22 ได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้สหรัฐมีความได้เปรียบทางอากาศเหนือทุกประเทศ ทั้งหมดนี้คือการรีวิวแบบละเอียดของ F-22 Raptor ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกภายในห้องนักบินสมรรถนะการบินระบบอาวุธไปจนถึงเรื่องราคาที่แพงหูฉี่แต่ก็คุ้มค่ากับความสามารถที่ได้รับ หวังว่าทุกคนจะได้เห็นมุมมองที่ชัดเจนขึ้นว่าเครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงคราม แต่เป็นผลงานวิศวกรรมระดับตำนานที่เปลี่ยนโฉมหน้าการรบทางอากาศไปตลอดกาล ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Car Master Pro แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ